เพื่อนสนิทอัปเดตสภาพจิตใจใบเฟิร์นรู้แบบนี้แล้วยิ่งสงสาร เป็นอีกคู่รักที่ชาวเน็ตกำลังจับตาอยู่ตอนนี้ว่าสรุปแล้วจะรักหรือเลิกสำหรับคู่ของใบเฟิร์นพิมชนกกับนายณภัทรโดยในวันนี้ 4 กรกฎาคม เวลา 15 นาฬิกานายจะตั้งโต๊ะแถลงเรื่องราวทั้งหมดว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ล่าสุดนนท์อินทนนท์เพื่อนสนิทของใบเฟิร์นได้ออกมาเผยว่าก็เป็นไปตามข่าวเป็นห่วงมาก ช่วงนี้เรามีโอกาสได้เจอกันบ่อยช่วงนี้ให้กำลังใจกันเยอะเฟิร์นสู้มาหนักและเต็มที่กับความรักมาก รักใครก็ทุ่มเทรักครอบครัวเขารักหมดเลยตอนนี้เรารู้สึกว่า เพื่อนเราก็คงคิดเป็น step ว่าอยากเป็นนั่นเป็นนี่เป็นนู้นอยากจะมีครอบครัวเฟิร์นรักครอบครัวรักพ่อแม่และคนรอบข้างมากมันเป็นคนที่จริงใจเสมอเป็นกำลังใจให้กันทุกวันไลน์หาเจอกันทุกวัน เฟิร์นเป็นคนเข้มแข็งและไม่ค่อยส่วนใหญ่จะพูดมากกว่าว่าเป็นอะไรมีผู้จัดการที่คอยอยู่ข้างๆ ตอนนี้มันก็ทำงานโฟกัสงานไปเลยเพราะคือสิ่งที่รักมากๆเหมือนกันเศร้าประมาณหนึ่งเลยเราไม่พูดเรื่องที่มันผ่านไปแล้วพลังลบไม่พูดเพื่อนกลุ่มเราทำงานเยอะเวลาเจอกันก็สร้างกำลังใจกันเราจะไม่พูดว่าสู้ๆนะ แต่กลุ่มเราจะเป็นแบบมะ ส้มตำอะไรประมาณนี้